Ciao tutti สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam jan Italy ค่ะ
Lì abbiamo visto una casa spettacolare, trecento trecentotrentamila euro. È un po' so- ehm, è so- appena sopra Diano Marina, tre chilometri, tre chilometri, chilometri dal mare, sopra Diano Marina. È una vista mare. Mare. No? Ah. Ah, ah. Ok.
อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ
ภาษาเกาสมัยก่อน
อืม
Va bene.
อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะเพื่อนๆ ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว
Buongiorno.
อันนี้เป็นเครื่องทำวีโน่นะคะเพื่อนๆ สมัยสี่ร้อยปีที่แล้ว อันนี้ทำน้ำมัน อายุเท่าๆกันนะสี่ร้อย ปีประมาณสี่ร้อยปี
ใช่ อันนี้อายุ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งสาม
ก็จะมีเขียนพศที่ทำขึ้นมานะคะเพื่อนๆหนึ่งพันหกร้อยสิบสาม จะมีเขียนประวัติ ไว้ นะ อันนี้เขาเขียน อธิบายบอกว่าเมื่อสมัยสงครามโลกนะคะเยอรมันได้ทิ้งระเบิดที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เขียนบอกเล่าเรื่องราวประวัติคร่าวๆ อันนี้เป็น โบสถ์นะคะเป็นโบสถ์เอ่อเขียนบอกว่าเขียนอธิบายบอกว่า สมัยสี่ร้อยปีที่แล้วนี่คนที่เดินทางสามารถมาพักอาศัยได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะอาศัยอยู่ที่นี่
For free.
ฟรีนะคะไม่เสียสตังค์เอ่อเมื่อสมัยสี่ร้อยปีที่แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเข้าไปด้านใน ชม โบสถ์เก่า มีความเป็นเอกลักษณ์ สวยงาม ทุกที่เลยนะคะโบสถ์ที่นี่จะ ใหญ่แล้วก็ จะมี ความเป็นเอกลักษณ์ของ ยุคโรมัน นี่นะคะ สีนี่อาจจะเป็นสีใหม่แต่ การสร้างสถานที่นี่ น่าจะ หลายร้อยปีแล้วค่ะ เห็นไหมคะก็จะมี เหมือนทุกๆที่นะคะจะมีตัวเลขแล้วก็จะมีรอยขีด เอ่อ แล้วก็จะมีเหล็กเล็กๆถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะจะมี เอ่อเงาของเหล็กส่องไปที่ตัวเลขต่างๆนะคะบอกเวลานะคะ ข้างบนก็จะมีเหมือนกันแต่จะมองไม่ค่อยเห็นตรงนี้ จะเป็นตัวเลขยุคโรมันนะคะ อันนี้เป็นหอระฆังของโบสถ์ ที่หน้าประตูข้างบนนี่จะมีเอ่อเป็นหิน แล้วก็เขียน เขียนประวัติไว้นะคะ แต่เรา มองไม่เห็น แล้วก็ที่หินแผ่นสีดำๆนี่จะมีเอ่อเป็น ภาษาสมัยเก่าแล้วก็มีรูป นะคะ สวยงามมากๆเลยข้างในน่าจะอลังการ อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้ชมจากด้านบน จะมีเขียนบอก เดี๋ยวนี้เขาเขียนว่าอะไรอะเดีย ที่มีตัวหนังสือที่อยู่ตรงนั้นอะ นั่นอะ
Eh, เป็นภาษาเก่าจัง
อ๋อ สวยสวยงามมากๆเลย มีความเป็นศิลปะ ของสมัยก่อน